สวัสดีครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมนัทณัฐพลนิลภูมิครับ ก่อนที่ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน ผมอยากให้คุณผู้ชมมองไปที่รอบๆตัวผมนะครับ จะเห็นได้เลยว่าที่นี่ดูสวยงาม ดูสะอาดตา และก็น่าอยู่มากๆ ว่าแต่ว่าที่นี่เป็นของหมู่บ้านจัดสรรโครงการอะไร ผมว่าเราไปถามชาวบ้านแถวนี้พร้อมกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเจอชาวบ้านที่อยู่แถวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปถามพี่เขาดีกว่าว่าที่นี่คือหมู่บ้านอะไรครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อเก็บใบกะเพราครับพอดีจะทำกับข้าว
โอ้โห ปลูกไว้เต็มเลย
ใช่ครับ
พี่ครับ ผมมาที่นี่นะครับ ผมเห็นว่าบ้านแถวนี้ดูสวยงามแล้วก็สะอาดตามากๆ ที่นี่คือหมู่บ้านอะไรครับ
อ่าที่นี่เราเรียกกันว่าชุมชนบ้านมั่นคงครับ
บ้านมั่นคง แล้วทำไมบ้านมั่นคงถึงมาอยู่ที่นี่ครับ
อ่าปกติเราอยู่ที่นี่กันอยู่แล้วครับผมแต่ทีเนี้ยเมื่อก่อนจะไม่ได้แบบสวยงามอะไรแบบนี้
ใช่ใช่จากที่ผมจำได้เมื่อก่อนผมเคยมาที่นี่ จะเห็นว่าเป็นบ้านสังกะสีที่ปลูกยื่นในคลองออกไป ตอนนี้มีการพัฒนาให้เป็นบ้านมั่นคงแล้ว
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีมากแสดงว่าผู้นำชุมชนของที่นี่ต้องเก่งมาก
ใช่ครับ ครับ ดีมากครับถ้าอยากทราบรายละเอียดนะครับลองไปถามคณะกรรมการของหมู่บ้านเราเลย
พี่พาไปได้ไหมครับ
ได้ครับได้
นั้นไปกันเลยครับคุณผู้ชมตามผมมาเลยครับ
ได้ครับ
เราจะไปสอบถามพี่ๆคณะกรรมการของชุมชนบ้านมั่นคงของที่นี่กันหน่อยนะครับว่าเพราะอะไรชุมชนเดิมที่เคยลุกเข้าไปในน้ำถึงได้ขึ้นมาสร้างบ้านมั่นคงอยู่ตรงนี้ได้
เขาจะมีเรื่องเขื่อนเข้ามาค่ะเพราะมันมีเรื่องน้ำเข้ามาด้วยว่าถ้าเกิดว่าทำเขื่อนแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ระบายน้ำได้เร็วขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปท่วมกรุงเทพแล้วก็ทำความเข้าใจกับเราว่า ถ้าเกิดว่าทำเขื่อนแล้วเนี่ยเขาก็จะทำบ้านให้เราด้วย ชาวบ้านเขาก็เลยยินยอมที่จะไปในแนวทางเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราคุยกับชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ เขาบอกว่ายังมีชุมชนอื่นที่สร้างอยู่ริมคลองแบบนี้อีก เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชุมชนบ้านมั่นคงเปรมประชาสมบูรณ์กันแล้วนะครับ ที่นี่อยู่ระหว่างก่อสร้างโครงการบ้านมั่นคง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หลัง ซึ่งตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จครบทุกหลังแล้ว เรามาพูดคุยกับคนที่นี่กันหน่อยนะครับว่าก่อนและหลังจากมีบ้านมั่นคงรู้สึกอย่างไรบ้าง
โอ้สภาพชีวิตเมื่อก่อนนี้ก็คือว่าเราก็อยู่อย่างแบบแออัดเนาะ หรือที่เขาเรียกว่าสลัมเมื่อก่อนเนี้ย คือมันอยู่บ้านติดติดกันอะอยู่บางบางบ้านก็ผุพังบางบ้านก็ดี อ่าบางบ้านก็แบบอยู่ในน้ำครึ่งนึงบนบกครึ่งนึงบางบ้านก็ออกไปในคลองเลยซึ่งถนนหนทางก็ไม่มี มันมันจะอยู่กันแบบแออัดก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้ามีโครงการดีๆเข้ามาอะไรประมาณนี้เขาก็อยากจะได้มีบ้านมีช่องอยู่ก็เลยกลายเป็นว่ามารวมกันแล้วก็ทำให้มีเกิดสิ่งที่ต้องการก็คือบ้านมั่นคงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อตอนนั้นน่ะพอช.เข้ามา สำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจ ว่าโครงการของเราเนี่ยจะมีแบบนี้แบบนี้นะก็คือแต่ว่าเราจะต้องร่วมมือกันแล้วก็จะมีการสร้างเขื่อนคือทำให้มีถนนหนทางทางเข้าออกสะดวกสบายแล้วบ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแต่ละคนอ่ะ ทะเบียนบ้านใช่ไหมคะทะเบียนบ้านก็เป็นชั่วคราวบ้างตอนนี้ทุกคนก็ได้ทะเบียนบ้านอย่างถูกต้องตามกฎหมายมันก็เกิดมีความรู้ว่าเราอยู่อย่างสบายใจไม่ต้องแบบว่าเออจะโดนไล่ที่เมื่อไหร่นะจะไปเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างคุณภาพชีวิตดีขึ้นมากเลย ก็คืออยากจะขอขอบคุณหน่วยงานที่หน่วยงานหนึ่งที่มาคอยแนะนำแล้วก็สนับสนุนเลยนะคะก็คือหน่วยงานพอชนะคะ ที่มาลงทำความเข้าใจมีแบบจนเกิดมาเป็นบ้านมั่นคงเป็นประชาสมบูรณ์นะคะถ้าไม่มีหน่วยงานพอชเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้ไม่ได้เลยตรงนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นขอบคุณมากๆค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งและสองที่ตอนนี้บ้านเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่เรามาดูวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปของพวกเขากันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สหกรณ์ชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งครับ มีบ้านนะครับ มีผู้อยู่อาศัย สองร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือนนะครับ และมีจำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ คนครับ อันดับแรกเลยพอมีเขื่อนแล้วก็หน้าฝนก็น้ำไม่ท่วมครับ แล้วจากที่บ้านที่แบบว่าแคบๆนะครับ ถนนแบบว่าชื้นๆมืดๆ ตอนนี้ก็ดูสะอาดขึ้นดีขึ้นครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนบ้านเราจะดูแออัดไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่หลังจากที่ได้บ้านแล้วบ้านดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสะอาดขึ้นครับ แล้วก็ถนนก็ดูกว้างขึ้นครับ
จากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคนในชุมชนสหกรณ์เคหสถานประชาร่วมใจสองแห่งนี้ก็ทำให้ผมทราบว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีผู้อยู่อาศัยร่วมกันมากกว่า แปดร้อย คนที่นี่มีบ้านพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากทั้งในแบบบ้านชั้นเดียวและบ้านสองชั้น เนื่องด้วยชุมชนแห่งนี้นะครับอยู่ใกล้วัดและในอนาคตคลองที่เราเห็นอยู่นี้อาจจะมีการพัฒนาให้เป็นที่สัญจรชุมชนจึงวางแผนที่จะพัฒนาให้มีแลนด์มาร์คที่นี่เพื่อให้ผู้คนที่สัญจรไปมาได้แวะพักและเยี่ยมชมชุมชนแห่งนี้เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอีกด้านหนึ่งด้วยครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโครงการบ้านมั่นคงริมคลองเปรมประชากรที่สร้างขึ้น ไม่เพียงแต่ชุมชนที่เคยอยู่ริมคลองที่รับประโยชน์เท่านั้นนะครับ แต่คนเมืองด้านในก็ได้รับประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าพัฒนาครั้งเดียวได้ประโยชน์กันทุกๆฝ่ายจริงๆสำหรับตอนต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นห้ามพลาดนะครับ